หากเราต้องไปออกบูธเนี่ยออกงานอีเวนต์เราจะทำการตลาดออนไลน์คู่กันยังข้อแรกก่อนจะเริ่มงานอีเวนต์เนี่ยสัก 7 วันหรือมากกว่านั้นหน่อยหนึ่งควรจะทำการโปรโมตตัวอีเวนต์ไปเลยว่าเราจะไปที่นั่นที่นี่ยังไง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวบูธเนี่ยก็อาจจะมีกิมที่จะไว้ดึงดูดคนให้สนใจมากขึ้น เช่น มีดารามาที่บูธหรือว่ามีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่บูธหรือมีการแจกของทดลองที่บูธเป็นต้น ข้อ 2 เมื่อกี้ที่บอกไปนะครับเรื่องการแจกของฟรีเราสามารถเอาของเนี่ยที่เป็นสินค้าทดลองเนาะแจกให้เขาเพื่อแลกกับรายชื่อลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นชื่อเบอร์อีเมลหรือไลน์เองก็ตาม ข้อ 3 เราต้องวางระบบต่อยอดกับ lead ที่ได้มา ในการเอาไปทำการตลาดต่อ ไม่ว่าจะเป็นการทำ message ทางไลน์หรือว่าจะเป็นถ้าเราอยากจะตามที่เบอร์นะเป็นสายเบอร์แล้วก็ตามที่ SMS Marketing ก็ได้ หรือว่าเราจะตามที่อีเมลที่เราได้มา ก็เลือกเอานะครับว่าธุรกิจของเราเหมาะสมกับทางไหน เช่น ถ้าเป็น B2B ก็อาจจะเหมาะกับการตามอีเมล หรือว่าถ้าเป็นพวก retail ต่างๆ ก็อาจจะได้ตามได้ทั้งตัว broadcast ตัว Step Message หรือว่าทั้งตัวอีเมลก็ตาม ข้อ 4 แน่นอนนะครับว่างานอีเวนต์พวกนี้มักจะจัดในหลายวันอยู่แล้ว ดังนั้นเราควรจะไปเก็บซีนภาพวิดีโอต่างๆเนี่ยตั้งแต่วันแรก เพื่อจะได้เอารีบมาทำตั้งแต่วันนั้นนั่นแหละนะครับทำไฟล์วิดีโอตั้งแต่วันนั้นเลย เพื่อทำการโปรโมทในให้มันล้อไปกับตัวอีเวนท์ที่กำลังจัดการตลาดออฟไลน์เนี่ยมีทั้ง 2 วัตถุประสงค์ก็คือการที่จะไปขายหายอดขายกับอีกอันนึงเนี่ยก็คือการที่จะไปสร้าง branding นะครับสร้างการรับรู้ต่างๆ ทีนี้เช่น งานที่จะไปสร้างยอดขายได้เนี่ยอาจจะเป็นพวกแบบโปรที่เกี่ยวกับคอมหรือว่าโปรที่จะโชว์นวัตกรรมต่างๆ ที่เขาผู้ซื้อเข้าไปที่โรงงานอะไรเงี้ยเนาะไอพวกนี้มันจะสร้างยอดขายได้อยู่แล้วแหละแต่มันก็จะมีงานที่เป็นแบบอย่าง Cattery Care Branding อะไรเงี้ยมันก็ขายได้ไหมมันขายได้ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะเหมือนเป็นเน้นสร้างแบรนด์ซะมากกว่า ใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้กดติดตามกันไว้ครับ